นี่เขาเอามาข้าวมาแจกประชาชนนะคะ อันนี้ของหมู่หมู่สิบนะคะเพื่อนๆ เนาะนี่เขาเอาอาหารมาแจกนะคะ
เขาจะขอถ่ายถ่ายถ่ายรูปได้ไหมเขาจะลงยูทูบ ขอถ่าย
นี่ยาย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 
มาดิเออ ที่เขาขายเนี่ยมันเป็นของบริ ของคุณหมู่บ้านเรา
จ้ะ
ถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันเหลือไงเดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บตรงนี้
เดี๋ยวนี้ให้ยายก่อนไหมให้ยายก่อนเดี๋ยวเขาจะ
ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวให้ยาย
หญิงหญิงก่อน
ยายขอโทษทีครับยาย
เออ
ไปไปตุด
โอเค
ก็ให้ยายไปถ่ายก่อนแล้วเอาของไปนู่นเลย
เอออะไรยาย
เออเดี๋ยวก็จัดเดี๋ยวก็ลืม
เออเดี๋ยวของนู่นเลยใช่นะให้ยายถ่าย
ไปที่เท่าไหร่จ๊ะ
จะไม่ได้
ยายจำบ้านเลขที่ตัวเองไม่ได้
ไม่ยายเนี่ยยายเนี่ย ไม่รู้
เขามาแจกข้าวนะคะ
ไข่คันนี้พวกเอ่อไข่นี่พวกพวกน้ำมันพืช
ค่ะ
และข้าวสารอันนู้นพวก อะไรอ่ะ
อ๋อ เป็นของแห้งนะคะ
หลายอย่าง
อ๋อค่ะ
ยายชื่ออะไรประมาณหกสิบทับสองทับสามนี่แหละ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เพราะว่าเขาอยู่ใช้ทับของสาวอ่ะน่าจะใช่นะ
เจอแล้วป้าเจอแล้วหกสิบทับสอง
ได้ไปเอานู่น
วันนี้ของพวกนี้แต่นี้
แบมเดินเข้าบ้านไปเลยลูก เดินไปทางนู้น ไปทางนู้นเลยลูก จ่ายป้าหญิงเหรอ เดี๋ยวป้าหญิงยังไม่ว่างลูก
เอาเอากองมาแล้วก็เอานี่ตั้งทีเดียวก็จบแล้วเนี่ย
แล้วก็จัดชุดใช้ชุดวันเท่าไหร่แล้วเนาะ
อ๋อ เป็นของโรงปูนเหรอคะ
เป็น เขามาให้เราปีเอ่อ ปีละล้าน
อ๋อ ค่ะ
ของกนกอีซีนะ
ค่ะ
ให้วัดให้ให้ให้โรงเรียน แสนหนึ่ง
ค่ะ
อนามัยสองแสน
ค่ะ
วัดน้องจาน หนึ่งแสน
ค่ะ
ก็เหลือนั้นก็เราก็เอามาพัฒนาหมู่บ้านเราตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดไง
ค่ะ
ก็เลยเอามาซื้อของแจกชาวบ้านหมู่สิบทั้งทั้งหมู่
ค่ะ
ทุกทุกราคาเรือนอะไรที่มีบ้านเลขที่อยู่ในหมู่สิบเนี่ย
อ๋อค่ะ
เออ เป็นกองทุนพัฒนา
ค่ะ